ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนและพี่ๆนานาทุกท่านกลุ่มพลังรักครับ วันนี้ก็สามโมงเย็นแล้วครับ บ่ายสามโมงแล้ว วันนี้ขึ้นปูน ลำบากมากครับ พอดีฝนตกความชื้นมันเยอะ ปูนนานแห้ง ทำงานก็ช้าหน่อย นี่ก็ขึ้นปูนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ให้พี่ๆขึ้นไปปั่นหน้าอยู่ จะได้ ปั่นแล้วก็เอาฟองน้ำลูบอีกครั้งหนึ่ง <coughs> ฟองน้ำลูบเสร็จก็จะได้เอาไม้กวาดกวาดพวกเศษทราย พวกนี้ออกครับ อากาศก็เริ่มมีแดดแล้วครับ บรรยากาศ เริ่มเห็นแดดแล้ว แต่แดดไม่ค่อยแรงครับ ฟ้ายังปิดอยู่ ทีแรกคิดว่าจะใช้เวลาแค่สามวัน วันนี้อ่านไม่ทันนะครับ ถ้าจะขึ้นปูนก็น่าจะมืด ปูนที่เหลือก็จะได้เอาเข้าไปขึ้นไว้ด้านในหนึ่งรอบ ขึ้นไว้บางๆครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำต่อ งานก็จะประมาณนี้ครับ วันนี้ก็วันที่สามแล้วที่เข้ามา ตั้งเป้าไว้ว่าสามวันก็ไม่เสร็จ ก็ไม่ทันครับ เป็นเพราะว่าฝนตกเมื่อเช้าก็ออกจากบ้านมาก็เจ็ดโมงครึ่ง มาถึงนี่ก็สามโมงกว่า เก้าโมงกว่าแล้วครับ ขับรถไม่ได้ ทำความเร็วไม่ได้ครับ ฝนมันตก ตกเกือบทั้งวันเลยครับ นี่ก็เพิ่งหยุดไป ปูนก็เพิ่งเซ็ตตัว ขึ้นรอบแรกทำอะไรไม่ได้แล้วครับ ขึ้นทิ้งไว้เป็นชั่วโมง ผมขึ้นปูนทิ้งไว้แล้วก็ให้พี่เขาขึ้นไปทำต่อ เดี๋ยวสักพักหนึ่งครับ ทำตรงนี้เสร็จจะได้รื้อนั่งร้านเข้าไปด้านในแล้วครับ เอาปูนขึ้นไป ไปขึ้นปูนไว้ด้านใน ปูนที่เหลือแล้วครับขึ้น พรุ่งนี้มาก็จะได้ทำก็จะไวหน่อย ถ้ายังไงก็จะได้มาทำพรุ่งนี้ก็จะมาขึ้นปูนด้านในแล้วก็จะได้เข้ามา ยิงพวก ไม้ด้านเหล็ก พวกเหล็กด้านในเลยครับ คล้ายๆกับถักขึ้นไปถักพวก จันทันไว้ให้มันแข็งแรงกว่าเดิม เข้าไปเสริมเหล็กอีกก่อนที่ช่างฝ้าจะมาทำ พี่เขาทำ เสร็จแล้ว อย่าลืมขีดร่องตรงเสาเด้อ เราจะขีดร่องเสาแล้วก็ร่องที่บานประตูไว้ ทำร่องไว้เหมือนพวกนี้ครับเวลา ทาสีมันจะทาง่าย เก็บสีง่ายครับถ้าเราไม่ทำมันเก็บเก็บสียาก งาน ทำฝาแค่ฝาเดียวก็คนก็จะประมาณนี้ครับ ทีมงานก็จะประมาณนี้มาเยอะก็ทำงาน แค่น้อยคนครับทำได้แค่คนสองคน เอามาเยอะไม่ได้ครับ ถ้ามีงบติดกระเบื้องก็จะปูกระเบื้องก็จะเอามา เพิ่มอีก แต่ตอนนี้คือมาทำ ฝานี่ก่อนครับมาติดประตูก่อนจะได้ให้ ช่างฝ้าเขาเข้าไปทำ ทีมฝ้าเขาเข้าไปทำครับทีมฝ้าอยู่ด้านในก็เขาก็ วางไว้แค่นั้นก่อนครับ เดี๋ยวพวกผมทำเสร็จเขาจะจะมาทำต่อ คือเขารอพวกผมติดประตูนี่แหละครับ ทำหน้าบ้านนี่เสร็จให้เสร็จก่อน ทีแรกคิดว่าจะทำให้เสร็จวันนี้แต่ มันก็ไม่ทันครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามโมงเย็นละ สิบห้านาฬิกาแล้ว กลับไปจะได้เข้าสวนยางต่อก็เลยไม่อยากกลับดึกเท่าไหร่ เมื่อวานก็กลับจากนี้ก็เข้าสวนยาง คือตอนนี้คือผมได้ไปกรีด ยางเพิ่มอีกประมาณ สี่ที่ครับ ก็ยางก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ยางประมาณ แปดร้อยกว่าต้น ก็ต้องแบ่ง แบ่ง กรีดสวนแม่น้องวันหนึ่งแล้วก็มากรีดอีกเจ้าหนึ่งอีกวันหนึ่งครับ ต้องสลับกันกรีด ก็เลยต้องได้เข้าสวนยางทุกวันนะครับวันนี้ ตอนเย็นกลับไปก็เข้าสวนยางวันไหนฝนไม่ตกก็เข้าไปกรีดยางครับ แม่บ้านก็จะได้ ตอนเช้าก็เลี้ยงควายให้อาหารแพะแล้วก็ได้เข้าสวนยางเข้าไปรอผมอยู่ที่สวนยางครับแม่บ้านก็ แทบจะไม่มีเวลาพักแล้วครับ ส่วนผมก็มาทำงานกลับบ้านไปก็เข้าสวนยางต่อเลย วันนี้ก็จะเข้าสวนยางแม่น้องครับ เมื่อวานก็เข้าไปอีกเจ้าหนึ่ง วันนี้ก็ต้องเข้าสวนยางแม่น้องเข้าไปก็ต้องได้เฝ้าครับ เพราะถ้า เวลานี้ช่วงนี้ฝนตกแบบ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็เวลามันอยากตกก็ประมาณ สามสี่ ทุ่มก็ตกครับ เอาแน่เอานอนไม่ได้ ต้องได้เฝ้า ถ้าไม่เฝ้าคือเราจะเสียแรงเปล่า นี่ก็ที่แรกคิดว่าจะทำให้มันเสร็จ ก็เลย วันนี้ต้องได้เข้าไปกรีดยางด้วยก็ต้องขอกลับก่อน ทำตรงนี้เสร็จแล้วก็ขึ้นปูนไว้ด้านในก็จะได้กลับเลยครับ คงไม่เสร็จวันนี้ฝาก็คงไม่เสร็จ ก็จะได้ด้านนอกนะประมาณนี้ ถ้าทีมไฟเขาเสร็จวันนี้ก็พรุ่งนี้มาก็จะง่ายหน่อยครับ มีที่วางนั่งร้าน มีที่ตั้งนั่งร้านก็จะง่ายหน่อย ถ้าทีมไฟไม่เสร็จก็คือจะได้เอานั่งร้านเข้าไปตัวเดียว ก็ได้ย้าย ย้ายทำแล้วก็ย้าย ทำแล้วก็ย้าย ถ้าทีมไฟเสร็จแล้วคือเอาเข้าไปตั้งแบบนี้เลยครับ ตั้งจุดเดียว ทางเดียวจบเลย ทีมไฟก็เร่งครับ ทีมฝ้าก็เร่ง เราก็ทำเต็มที่แล้วครับวันนี้ เพราะว่าฝนมันตกอากาศมันชื้น ปูนมันแห้งช้าไปหน่อยครับ ถ้าแดดดีคือว่าวันนี้เสร็จ ผมคิดว่าเสร็จทันครับ ถ้าแดดดี แต่นี่แดดมัน ไม่มีครับ ฝนมันตกก็เลย จะขึ้นไปสองคนก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ก็ให้ขึ้นคนเดียว ครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ